ข้อตกลงระหว่างประเทศทั้งหลายเนี่ย การจัดการศพเนี่ย หนึ่งต้องมีการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของศพ อันนี้อันนี้ต้องก็คือหมายว่าเวลาทำสงครามเราก็ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูคู่สงครามแต่เราต้อง เคารพในกฎเกณฑ์ที่จะเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วแต่พอตายลงเนี่ยเขายังต้องเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาในที่เป็นศพอยู่ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย เขาจะมีการระบุอัตลักษณ์เนาะกฎหมายสมัยใหม่ ให้มีการระบุอัตลักษณ์อันนี้รวมถึงเกิดภัยพิบัติเนาะอย่างเช่นสมัยสึนามิ เนาะเราก็จะมีต้องมีการ จัดการเอาศพมาระบุอัตลักษณ์ให้เรียบร้อยเพราะว่าในสมัยใหม่เราเราถือว่า คนแต่ละคนเนี่ย ความตายมันเป็น private มันเป็น individual มันเป็นความตายส่วนบุคคลฉะนั้นเราจะไม่ฝังศพรวม เพื่อทำพิธีหรือรำลึกครั้งเดียวเนี่ยเราจะไม่ทำแต่เราจะ มีญาติพี่น้องและคนที่ใกล้ชิดเนี่ยต้องการที่จะรำลึกต้องการที่จะ ต้องการที่จะไว้อะไร ฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ระบุอัตลักษณ์หรือว่า กลับให้ให้ญาติพี่น้องได้รู้ว่า ญาติญาติเขา ที่ที่มาสงครามแล้วตายไปนะหรือประสบภัยพิบัติแล้วตายไปเนี่ยไม่ใช่เป็นคนตาย ที่ไม่มีชื่อไม่ใช่เป็นคนตายที่ไม่มีญาติพี่น้อง แล้วก็อันที่สามก็คือรัฐเองหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิโรงพยาบาลซึ่งมีเนาะมีมี การระบุอัตลักษณ์ได้มีห้องสำหรับเก็บมีมีเทคโนโลยีสำหรับการจัดเก็บเนี่ย ศพต่างๆเนี่ยก็ต้องทำด้วยความเคารพแล้วก็ เพื่อ เคารพผู้ตายและและเคารพ คนที่มีชีวิตอยู่คือญาติพี่น้องของผู้ตายสามารถเอาศพของคนที่รักเนี่ยไปทำพิธีอย่างสมเกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่ารัฐไทยเนี่ยให้อยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุด แล้วก็แต่แต่ในในในทางปฏิบัติของสงครามเนี่ย เวลารบกันแล้วมันก็อาจจะมีการ ละเมิดอะไรกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ในการที่เราเคารพเนาะหลักเกณฑ์ของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าไม่ว่าจะรบกันตอนที่ทหารยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเมื่อทหารเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราทำหน้าที่ที่เราต้องทำตาม ที่ระบุไว้ในกฎหมายระหว่างประเทศอย่าง ถูกต้องอย่าง สมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของของศพต่างๆแต่ ถ้าฝ่ายที่ เรา ทำให้แล้วเนี่ยเขาจะ ปฏิบัติกลับมายังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่า ต้องหาคนกลางก็ได้ครับมา มาสำหรับ จัดการ ก่อนที่จะอ้าวเป็นของใครใช่ไหมเพราะเรามีคนกลางเข้ามามีทูตานุทูตต่างๆเขาคิดว่าจะน่าจะต้องมีองค์กรที่เข้ามาดูแล ถ้าเราจำได้นะไม่ใช่สงครามนะสมัยสึนามิเนี่ย มูลนิธิไทยและเจ้าหน้าที่ไทยก็ไม่ได้เก็บศพไว้ทั้งหมดนะใช่ไหมเรามีเจ้าหน้าที่ที่เป็น กู้ภัยสากลเนี่ยเข้ามาช่วยและเขาสร้างระบบได้ดีเพราะเราไม่มีประสบการณ์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่า เราปฏิบัติเนี่ยแล้วทำให้ถูกต้องเราก็อาจจะหา third party เข้ามาเพื่อทำให้โอเคเขารับไม่รับเนี่ย ในซึ่งหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมีเหตุผล อย่างโน้นมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้านะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ทหารของกัมพูชา
เออก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เราทำถูกต้องใช่ไหมเราก็เรียกหา third party ซึ่งผมคิดว่า เป็นไปได้ในในในสงครามในเรื่องของผู้ลี้ภัยใช่ป่ะสหประชาชาติเขามี และพิธีการจัดการเกี่ยวกับศพเนี่ยเขาเขาต้องมีหน่วยงานเนาะเราก็ต้องเอาหน่วยงานเหล่านั้นเข้ามาหรือว่าองค์กรสากลที่เชื่อถือได้เข้ามา